สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับผมคนฟากเซคือเก่า มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้ตำบักแตงนะครับ แกมครับ นี่ครับ แมง ทอดแมงครับ ก็มีผักแกล้ม ผักบุ้งนะครับ บักเขือ บักแข้ง หน่อไม้นำนะครับ กินแซ่บๆ ครับมื้อนี้ กินข้าวเที่ยงคือเก่า ข้าวเหนียวครับ มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันครับ ทอดแมง ตำบักแตงต้องซดน้ำ ฮ้อนเอาคือเก่า ค่ำมาฝนตกโลด